วันนี้ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็น หน้าที่เป็นกิจที่เราควรทำเช่นเคย นั่นก็คือการที่พวกเราต้องมา ตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้าและเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด สองวันที่ผ่านมาพวกเราก็ได้รู้แล้วได้ทราบแล้ว พระผู้มีพระภาค ให้ธรรมะ ที่ เมื่อปฏิบัติแล้วจะส่งผลให้ผู้ปฏิบัติ ได้รับประโยชน์เกื้อกูลได้รับความสุขทั้งปัจจุบันแล้วก็ภายภาคหน้า ไม่พอแถมในนั้นก็ยัง เป็นธรรมะที่เมื่อปฏิบัติทำให้มาก ก็จะส่งผลให้เราสมปรารถนาด้วย ผู้ ที่ต้องการให้ชีวิตมีความสุขความเจริญทั้งปัจจุบันและสัมปรายะ ผู้ที่ต้องการให้ ชีวิตได้สำเร็จตามความปรารถนา ในบางเรื่อง ก็ควรที่จะ ตั้งใจนำธรรมะทั้ง แปดข้อไปปฏิบัติให้เต็มที่ สี่ข้อแรกเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขในปัจจุบัน นั่นคือการถึงพร้อมด้วยความขยัน ความถึงพร้อมด้วยการรักษาการมีเพื่อนดีแล้วก็ใช้ชีวิตให้เหมาะสม อีกสี่ข้อ เป็นเหตุให้เราได้รับประโยชน์และความสุขในอนาคต รวมไปถึงทำให้เราสมปรารถนาด้วย นั่นก็คือความถึงพร้อมด้วยศรัทธาความถึงพร้อมด้วยศีล ความถึงพร้อมด้วยจาคะและก็ความถึงพร้อมด้วยปัญญา สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่ เป็นข้อปฏิบัติ ที่ส่งผลให้เราในภพชาตินี้ทั้งสิ้น ไม่จำเป็นต้องรอชาติหน้านะอย่างเดียว และพวกเราก็มาดูธรรมะของวันนี้กัน ธรรมะของวันนี้ก็จะ ทำให้เราทราบว่าการที่เรา ปรารถนาความเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากมียศใหญ่ เราจะต้องทำอะไร เราจะสร้างเหตุอย่างไรเพื่อให้เราได้มี คุณสมบัติที่ดีครบถ้วนอย่างนี้ และสี่ข้อนี้ก็จะ ไม่เหมือนกับที่เราฟังมาเมื่อสองวันที่ผ่านมา ก็จะต่างออกไปในบางส่วน ลองพิจารณาดูแล้วกันว่า ธรรมะสี่ข้อนี้ที่เมื่อ ใครมี ใครทำได้ ก็ทำให้ผู้นั้น ได้ชื่อว่าเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมากมียศใหญ่ ธรรมะบทนี้มาจากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าข้อหนึ่งหกหนึ่งห้า เล่มสิบเก้าข้อหนึ่งหกหนึ่งห้า พระผู้มีพระภาคได้กล่าวกับเหล่าภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ เรากล่าวว่าเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมากและมียศใหญ่ ธรรมะสี่ประการอะไรบ้างคือ อริยสาวกในกรณีนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคนั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม ข้อที่สอง อริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรม ว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยกาล ควรเรียกกันมาดู ควรน้อมเข้ามาใส่ตน อันผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ข้อที่สาม อริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ว่า สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว นั่นคือคู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรรับทักษิณา ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่า ข้อสุดท้าย เป็นผู้ประกอบด้วยศีลทั้งหลายที่พระอริยะรักใคร่ เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย เป็นไทยจากตัณหา ผู้รู้สรรเสริญทิฏฐิไม่ลูบคลำ เป็นไปเพื่อสมาธิ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แหละ เรากล่าวว่าเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและมียศใหญ่ จะสังเกตนะว่าสี่ข้อนี้มีรายละเอียดชัดเจนว่า หากเรา ปรารถนาจะได้เป็นผู้ชื่อว่ามั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและมียศใหญ่ จะต้องทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไร เรื่องนี้จะต้อง อธิบายเพิ่มเติมใน แง่มุมเรื่อง เกี่ยวกับการให้ทานสักเล็กน้อย ด้วยความที่ในพระสูตรชื่อเวลามสูตร พระผู้มีพระภาคกล่าวถึง เวลามพราหมณ์ผู้ที่ ทำบุญ ถวายทานไว้เยอะมาก และพระผู้มีพระภาคก็เลยกล่าวถึง อานิสงส์ของการให้ทานที่ เมื่อเปลี่ยนคุณธรรมของผู้รับทานไปแล้ว ได้รับผลเพิ่มขึ้นอย่างไร ประเด็นอยู่ที่ว่าการที่เราถวายทานในสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน มีผลมากกว่าถวายทานในพระปัจเจกพุทธะหรือในพระอรหันต์ จะเห็นว่าการถวายทานในสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน หรือปัจจุบันเราเรียกว่าสังฆทานเนี่ย เมื่อนับรวมกันในเรื่องทานทั้งหมดแล้ว เกือบจะได้อานิสงส์มากที่สุด ด้วยความที่ว่าเหนือจากการถวายทานในสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ยังมีในส่วนของการสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ นั่นก็หมายความว่าการสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีผลมากกว่า ถวายทานในสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ถึงแม้ว่าสองอย่างเหมือนจะได้อานิสงส์เยอะแล้ว พระผู้มีพระภาคกล่าวเลยว่า ผลยังน้อยกว่า การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ การมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะว่าได้ผลเยอะแล้ว ก็ยังน้อยกว่า การ สมาทานรักษาศีลห้า ที่ต้องเอาเรื่องนี้มาอธิบายเพื่อให้เราได้เห็นว่า เนี่ยการรักษาศีล โดยเฉพาะศีลห้าได้ มีผลมากกว่าจิตเลื่อมใสถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ และการมีจิตเลื่อมใสถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ผลยังมากกว่า การสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มากกว่าการถวายทานในสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เมื่อเราเอาเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับพระสูตรก่อนหน้าที่ว่าผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากมียศใหญ่ ประกอบด้วย ธรรมะสี่ข้อนะทำไมถึงจะเป็นไปไม่ได้ ก็เพราะต้องอธิบายด้วยพระสูตรนั้นนั่นเอง เห็นนะว่าการที่รักษาศีลได้และการถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ มีผลมากกว่าให้ทาน และเราคิดดู การที่เราเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเป็นการเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหว ผลที่เกิดขึ้น จะยิ่ง มีมากกว่าแค่เราถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะหรือเปล่า ก็ต้องกลับไปคิดดู และผลมากกว่าขนาดไหนก็คงนับประมาณไม่ได้ละ เช่นเดียวกัน เราสมาทานรักษาศีลห้าได้ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวอยู่ว่า มีผลมากกว่า ถึง พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง และหากเราทำศีลที่รักษาอยู่ ฝึกฝนจนกระทั่งมันไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอย จะยิ่ง ได้รับผลมากขนาดไหนขึ้นไปอีก ลองคิดตามพิจารณาตามดู แค่เลื่อมใส ก็ยังได้อานิสงส์เยอะ และถ้าเรายิ่งเลื่อมใสแล้วไม่หวั่นไหวด้วย อานิสงส์จะเยอะแค่ไหน รักษาศีลห้าได้ก็ยังได้อานิสงส์เยอะ แล้วรักษาศีลห้าได้ชนิดที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอย จะยิ่งได้เยอะขนาดไหน นะลองกลับไปทบทวนดู เคยเข้าใจว่าสังฆทานได้บุญเยอะนะวิหารทานบุญเยอะ หารู้ไหม นะมีสิ่งที่สูงกว่านั้นอีก และพระพุทธเจ้ายืนยันเองว่าบุคคลเช่นนั้น พระองค์เรียกว่าเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและมียศใหญ่ ดังนั้นเราจะได้ไม่แปลกใจว่าทำไม เราไม่ต้องทำอะไรเลย และจะเกิดโภคทรัพย์จะเกิดยศได้อย่างไร ก็ต้องดูจากพระสูตรที่เอามาอธิบายนั่นแหละ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พวกเราก็ต้อง จำธรรมะได้ในระดับหนึ่ง ให้รู้ว่าอ๋อ เหนือกว่า สังฆทานก็เป็นวิหารทานเหนือกว่าวิหารทานก็คือ ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะนะเหนือกว่าถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะก็คือ การรักษาศีลห้า สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็น เหตุเป็นปัจจัยที่ทำแล้วได้ผลมากได้อานิสงส์มาก ถึงบอกว่า เพียงแค่ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะก็ยังได้อานิสงส์เยอะ ถ้าไม่หวั่นไหวด้วยจะยิ่งขนาดไหน รักษาศีลห้าได้ก็ยังได้อานิสงส์เยอะ และถ้ารักษาศีลห้าได้อย่างไม่ขาดทะลุ ไม่ด่างไม่พลอยจะได้เยอะขนาดไหน เนี่ย
ไม่อยากจะ
เออ
การการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวยังไงครับ
เออ
ไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวต่ออะไรครับ
ไม่หวั่นไหวแบบใดบ่ติ
หวั่นไหวต่ออะไร
ไม่หวั่นไหวเพราะว่าเรามั่นคงในพระรัตนตรัย เฮาสิมีความศรัทธา ที่ มีอยู่แค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เฮาสิบ่ศรัทธาเฮาสิบ่เลื่อมใสอย่างอื่น เฮาสิบ่เชื่อได้ว่าโอ้มีผู้วิเศษนะเปลี่ยนชีวิตเฮาได้ เฮาสิบ่เชื่อได้ว่าโอ้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วมันสิดี นะโอ้ไปไหว้ไปบูชาอันนี้ชีวิต นะ สิ สวงนะ ไปกราบไปไหว้อันนี้แล้วโอ้ชีวิตสิเจริญเฮาสิบ่มีจังซี่แล้ว เพราะว่าเฮามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นบ่ในบทพระธรรมเพิ่นก็บอกแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ไม่จำกัดด้วยกาลนี่ หลักๆเป็นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติลงมือกระทำ และปฏิบัติตามธรรมะนั้นนั่นเอง และถ้าเราเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เฮาก็สิเชื่อเฉพาะเพิ่นเฮาสิบ่เชื่อผู้อื่น ผู้ใดสิอ้างว่าเจ้าของเป็นผู้วิเศษมีฤทธิ์มีหยังเฮาก็บ่สน นะเพราะเฮาก็มั่นคงในพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ในเรื่องพระสงฆ์ก็คือกันนะ พระสงฆ์ก็เป็นตัวอย่างของผู้ปฏิบัติ พระองค์ใดเพิ่นปฏิบัติได้ นะเพิ่นถึงสินับเป็นสงฆ์ตามที่พุทธเจ้าเพิ่นว่าเอาไว้ ส่วนพระที่ใส่แต่ผ้าเหลืองซื่อๆ ก็อาจสิบ่แม่นสงฆ์ตามที่พุทธเจ้าเพิ่นว่าก็ได้ นะซึ่งเฮามั่นคงเฮามั่นคงในเรื่องของหลักปฏิบัตินะ บ่ได้มั่นคงในเรื่องของตัวบุคคล นะก็ประมาณนี้
ขออนุญาตที่ว่า
อืม
วันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานท่านท่านตรัสว่าตรัสกับภิกษุว่า อย่าประมาท
อืม
ที่นี่การการบ่ประมาทกับกับกับสติอันใดที่อันใด อันใดสำคัญกว่ากันครับ
อ๋อมันไปนำกันตัว ความไม่ประมาทกับสติเนี่ยไปด้วยกันเป็นอย่างคือไปด้วยกัน พุทธเจ้าอธิบายผู้ ไม่ประมาทเอาไว้จังซี่ นะ เพิ่นว่าเมื่อเราเห็นรูปด้วยตาแล้ว จิตก็ไม่ซ่านไป ในรูปทั้งหลายที่เรารับรู้นั้น เมื่อจิตไม่ซ่านไป ปราโมทย์ก็เกิดปิติก็เกิดสุขก็เกิดจิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว ธรรมทั้งหลายก็จะปรากฏตามความเป็นจริง เมื่อธรรมทั้งหลายปรากฏตามความเป็นจริงผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท นะ คือการฟังเสียงด้วยหูแล้ว จิตก็ไม่ซ่านไปใน เสียงที่เราได้ยินได้ฟังมา เมื่อจิตไม่ซ่านไป ปราโมทย์เกิด ปิติเกิด สุขเกิด จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิธรรมทั้งหลายก็ปรากฏ เมื่อธรรมทั้งหลายปรากฏ ผู้นั้นก็ชื่อว่าอยู่ด้วยความไม่ประมาท เห็นดอ การที่เฮาสิบ่ไหลไปในสิ่งที่เห็น บ่ไหลไปในสิ่งที่ได้ยิน ต้องอาศัยหยัง อาศัยสติ เออ นี่ไง มันไปนำกัน เมื่อเรามีสติ มีสัมปชัญญะ เฮาก็สิบ่ไหลไปตามอารมณ์ที่มันผ่านเข้ามา เมื่อจิตเราไม่ไหลไป ไม่ซ่านไป ความสุขมันก็เกิด ความสงบก็เกิด เมื่อความสุขเกิด ความสงบเกิด สมาธิมันก็เกิด พอสมาธิเกิดแล้ว การเห็นตามความเป็นจริง มันก็เกิดต่อมา เนี่ยผู้ใดปฏิบัติได้ทั้งสี่ล่ะ จึงนับได้ว่าอยู่ด้วยความไม่ประมาท
ไม่ประมาทคือบ่ประมาทในอายตนะทั้งหกเนาะ
ถูกต้อง บ่ประมาทคือเฮาบ่ไหลไปกับมัน ซึ่งสิฮู้โตจั่งใดว่าเจ้าของบ่ไหล ต้องอาศัยสติ คันบ่มีสติก็ไหลไปเรื่อยแหละ บ่จบบ่สิ้น นี่ล่ะ ก็ลองเบิ่งเด้อ นะ ผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก และมียศใหญ่ เป็นการกระทำบุญนะ เป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่บ่เสียเงินจักบาท บ่ต้องลงทุนเอาเงินไปให้มองหันมองนี้ได้ แค่เริ่มที่ตัวเรา เริ่มที่กายและวาจาของเรา เริ่มที่ใจของเราเนี่ยพอแล้ว เพียงเท่านี้ก็เป็นเหตุให้เรามั่งคั่ง มียศใหญ่ เราจะได้เปิดหูเปิดตาว่า โอ้ การทำบุญไม่ได้มีแค่ทำสังฆทาน โอ้ การทำบุญไม่ได้มีแค่วิหารทาน มันยังเหลือนะ ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ มันยังเหลือการรักษาศีล และยิ่งกว่านั้นนะ ก็คือการมั่นคงในพระรัตนตรัย การที่มีศีลไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พลอย มันก็จะเป็นขั้นที่เหนือกว่าเข้าไปอีกนะ ความเข้มข้นมันก็มากขึ้น เมื่อความเข้มข้นในการปฏิบัติของเรามากขึ้น ผลที่เกิดขึ้นมันก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นี่ก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราในช่วงเช้าวันนี้ หวังว่าพวกเราอนาคตอันใกล้จะเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก และมียศใหญ่กันโดยทั่วหน้า ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องกระทำเอานะเรารู้แล้วเราไม่กระทำก็เท่านั้น รู้แล้วต้องลงมือทำ ทำแล้วก็ต้องทำให้จริงจัง สม่ำเสมอและต่อเนื่อง สุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ เตรียม ตาพร้อมกันครับ ครับ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ได้ตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาชติติ กาเลททันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนามนาตัสสะวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทะเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหนติปานินันติ
ครับพร้อมกันครับ